เป็นการเดินตลาดที่เหนื่อยมาก เหนื่อย นี่นะคะ เข้ามายังไม่ถึงที่จอดรถสักทีเซฟวันโกบางนาโหเล่นใหญ่มาก ตลาดใหญ่มากน่าจะใหญ่ที่สุดในย่านบางนาเลย รถเยอะมากนะคะ วันแรกของกินที่ขับผ่านเข้ามาคือแบบเยอะมากๆ แล้วก็คนก็เยอะมากเหมือนกันนะ ตลาดใหญ่มาก ไม่รู้จะเดินทั่วเปล่าเซฟวันโกคนแน่นมาก ฉันเจอพี่แคทด้วย นี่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 คนนี้จ้าเอ้ยพี่แคทกับพี่กรณ์ปะว้ายฉันเจอครีมไลท์ด้วย นี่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 น้องแก้มจ้า น้องแก้มลูกพ่อกรณ์นี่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 โอ้คนเยอะมากเซฟวันโกวันแรกคนเป็นหนอนเลย เรามาถึงที่ตลาดอะ 1 ทุ่ม 40แต่ว่าได้จอดรถอะ 2 ทุ่ม 20 oh my god ตลาดใหญ่มากที่จอดรถก็เยอะมากนะ แต่ก็เต็ม มอไซค์ก็เยอะมาก ทุกอย่างเยอะมาก เออ นี่นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ก็คือแนะนำให้นั่งรถมาดีกว่านะคะ เขาก็จะมีของกินของขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเปิดท้ายพวกเสื้อผ้าแล้วก็เป็นรถมาจอดเปิดท้ายขายอย่างนี้เลย จะแยกโซนกันเลยนะคะ ฝั่งข้างหน้านี้จะเป็นพวกของกิน แล้วตรงกลางก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นของจิปาถะทั่วไปเลย มือหนึ่งมือสองมีหมดเลยจ้า พาไปดูของกินกันก่อนเลย แต่ก่อนที่จะเดินมาถึงของกินเนี่ย ถ้าคุณจอดรถข้างหลังคุณก็จะต้องเดินผ่านพวกเสื้อผ้าของใช้ของเล่นมาก่อนนะคะ โก้หมดแล้วจ้า แซลมอนดองกุ้งดองจ้า ตั้งแต่โซนของกินตรงเวิ้งนี้นะคะ ทั้งหมดก็จะมีที่นั่งให้นั่งกินรอบเลย ที่นั่งก็เยอะมากเหมือนกัน มีเกมให้เล่นด้วย ใครอยากใช้พลังมาเลย นี่นะคะบอกเลยว่าเป็นการเดินตลาดที่เหนื่อยมาก คือของกินเยอะมาก อะไรทุกอย่างแบบเยอะมาก ของขายเยอะมาก ของกินเยอะมาก ที่จอดรถเยอะมาก คนเยอะมากๆนะคะ ดู <coughs> แล้วต่อไปถ้ามาอีกนะ จะไม่ขับรถมาแล้ว เหนื่อย เสื้อหนาวน่ารักกุ๊บกิ๊บ59ของเล่นนะคะ นี่เล็บเจล ยืดเปล่าก็มา อุปกรณ์รถยนต์ก็มีนะจ๊ะ รองเท้าทำมือจ้าถักเอง 40 เองอะไม้น่ารักน่ารัก น้องแมว หนูแมว น้องแมว น้องแมวจ้า ตุ่นตุ๊กตา 40 บาทจ้า 3 ตัว 100 ดอกไม้ด้วย ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งพอดีนะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังจะกลับ